จังหวัดสมุทรปราการ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดิน และปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าเนื่องในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ นายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดิน และปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าเนื่องในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 โดยจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับคณะสงฆ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นณวัดชัยมงคล ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ โดยมีนางนงรัตน์ คงเกษม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายสุเมธ ธีรนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ หัวหน้าส่วนข้าราชการ และประชาชนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแจ้งว่าในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 24/2563 เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2563 ที่ประชุมมีมติเห็นชอบเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 โดยขอความร่วมมือจังหวัดทุกจังหวัดจัดพิธีดังกล่าวในวันเสาร์ที่ 7 14 21 28 พฤศจิกายน และวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม 2563 ณ วัดศูนย์กลางจังหวัดทุกจังหวัดหรือตามที่เห็นสมควร สำหรับในวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2563 จังหวัดสมุทรปราการได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 เวลา 9:30 น.ณ วัดชัยมงคล ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ
จังหวัดสมุทรปราการครับได้ ถวายแด่พระสงฆ์ประธานสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ครับ
เพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถาภโร
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน